อยากจะเรียนพวกเราว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยในนามสพฐ ในนามกระทรวงศึกษาธิการ ก็ต้องขอบคุณพวกเราที่ ได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ เราไปถึง เรื่องของสติปัญญาในการที่พวกเรานั้นได้ ทำอย่างเต็มที่ในการดูแลนักเรียน ภายใต้หลักที่เราต้องการก็คือหนึ่ง เราต้องการให้ทุกคนมีความสุข เราต้องการให้ทุกคนมีความปลอดภัย อันที่สองเราต้องการให้ทุกคนนั้น ได้ใช้การศึกษา เป็นเครื่องนำทางในการ สร้างชีวิต ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เข้าถึงการศึกษา ภายใต้หน้าที่ของพวกเรา และที่สุดนั้น เขาจะได้รับโอกาสเขาจะมีความสุขหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารคุณครู ที่ต้องทุ่มเท โดยมีเป้าหมายก็คือ อยากให้เขานั้นได้เรียนรู้อย่างมี ประสิทธิภาพและมีความสุข แน่นอนครับวันนี้เราทำงานร่วมกันมาหนึ่งปี ภายใต้ท่านรองท่านผู้ช่วย รวมถึงพี่น้องพวกเรานั้นเป็นสิ่งยืนยันว่าณวันนี้สพฐพวกเรา ได้เป็นแรงผลักดันในการขับเคลื่อน ซึ่งจะเห็นได้หลายๆมิติ อันที่หนึ่งเลยเนี่ยวันนี้ ผมพูดเสมอว่า ครั้งหนึ่งผมเคยพูดคำหนึ่งว่าขาดฉันและเธอจะรู้สึก ที่คำที่ผมพูดตรงนี้ก็อยากจะสื่อไปยังพวกเราว่า ในนามสพฐนั้นคือ เราคือผู้สร้างต้นกล้าชีวิต หากเราสร้างต้นทุนชีวิตไว้ดี คนไปต่อยอดไม่ยาก แต่ถ้าเราไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้เรื่อง เขาก็จะบอกว่าไม่มีเราก็ได้แต่วันนี้หนึ่งปีที่ผ่านมา เราทำให้สังคมได้รู้แล้วว่าสพฐ คือหน่วยงานทางการศึกษาที่สร้างชีวิตให้กับเด็กไทย จะเห็นได้จากหลายๆมิติ ก็ขอบคุณพวกเราที่ได้ทุ่มเทแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีอีกมุมมองบางเรื่องบางโอกาสที่เรานั้น มีสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ หรือเกิดความบกพร่องผิดพลาดผมก็คิดว่า สิ่งนั้นนะต่างหากที่เป็นบทเรียนให้พวกเราได้ว่าทบทวนว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานั้น แม้เราจะทุ่มเทแม้เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีแต่มันก็มีข้อบกพร่องให้เราเห็น แต่ผมถือว่านั่นแหละคือ ร่องรอยของคนทำงาน แต่ไม่ใช่สิ่งนั้นต้องบกพร่องต่อไป ก็ขอถือโอกาสปีใหม่นี้เป็นปีแห่งการเรียนเรียนรู้และเข้าใจว่า สิ่งดีๆที่ทำในปีที่ผ่านมา ก็ขอให้พวกเรานั้นได้ทำสิ่งนั้นต่อไปและให้ดีกว่าเดิม แต่สิ่งไหนที่ทำแล้วมันไม่ใช่มันบกพร่องเราจะเอามาเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่เพื่อนน้องพวกเราทุกคนในโอกาสนี้ความสำเร็จจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีทีม ทีมจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีใจ นะครับทีมและใจเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยกันทำ วันนี้เรามีความสุขและอยากส่งความปรารถนาดีและความสุขมาอย่างพี่เพื่อนน้องพวกเราทุกคน ผมเองถือโอกาสนี้ ส่งความปรารถนาดี ไปอย่างพวกเราทุกคนก็ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพรให้พวกเรานั้นมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าจะล้ำค่าที่สุด สอง เมื่อไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้จิตใจก็ต้องเบิกบานไม่ทุกข์ไม่โศก ให้ใจเป็นสุข และเหนือสิ่งอื่นใดอยากให้ทุกคนมีสติและปัญญาในการเผชิญปัญหาทุกอย่าง กายที่เข้มแข็งใจที่เบิกบาน บวกด้วยพลังสมองความคิด แล้วเราจะนำพาสพฐไปสู่เป้าหมาย สูงสุดก็คือสร้างเด็กไทยให้เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่มีความสุขต่อไปครับขอบคุณครับ